เราจะอธิษฐานทูลต่อพระองค์กัน นะครับ ในเช้านี้นะว่าพระองค์เป็นผู้อุปถัมภ์เราอย่างไรเมื่อเราวางใจพระองค์เราจะอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้า พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ พระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เจ้าข้า ลูกทั้งหลายเชื่อและวางใจในพระองค์ ลูกทั้งหลายเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ลูกทั้งหลายวางใจในการอุปถัมภ์ของพระองค์ ลูกทั้งหลายเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และสมควรในการสรรเสริญ ไม่มีพระใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์ได้ สันติสุขอันยิ่งใหญ่มาจากพระเจ้า ลูกทั้งหลายจึงได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าอย่างมากมาย และไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยที่มาจากพระเจ้า ขอขอบคุณพระองค์สำหรับทุกๆพระพร ขอขอบคุณพระองค์สำหรับทุกๆสิ่ง ที่พระองค์ได้ทรงอุปถัมภ์เลี้ยงดูลูกทั้งหลายอย่างมากมาย ทุกการงาน ทุกธุรกิจ ขอให้มั่นคง นำมาสู่การเงินที่มั่งคั่ง นำมาสู่ สุขภาพอนามัยที่แข็งแรง และนำมาสู่เกียรติยศชื่อเสียง ที่พระองค์จะทรงประทานลงมาให้ ผ่านการทรงนำของพระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอุปถัมภ์ ดูแลลูกทั้งหลายอย่างดีเลิศ ลูกทั้งหลายจึงวางใจในพระองค์ และมอบทุกสิ่งไว้พระองค์ขอสันติสุขแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า มีกับลูกทั้งหลาย ในเวลานี้ ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องที่รัก วางใจในความอุปถัมภ์ของพระเจ้านะครับ การที่เราวางใจในการอุปถัมภ์ของพระเจ้าเราก็จะได้รับพลัง การอุปถัมภ์ของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มาก หลายๆครั้ง เราอาจจะกังวล หลายๆครั้ง เราอาจจะรู้สึกว่า น้อยใจ หรือรู้สึกว่า เราเกิดอะไรขึ้นชีวิตเราจึง มีความรู้สึกไม่ สันติสุขในพระเจ้า วันนี้นะครับเราจะรู้ว่าวางใจในความอุปถัมภ์ของพระเจ้าแล้วเราจะได้อะไรจากพระเจ้าบ้าง ทุกพระวจนะของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่นะครับ เราเชื่อว่าพระวจนะพระเจ้านำเราไปสู่พระพรอย่างมากมายโดยการอุปถัมภ์ของพระองค์พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราคือการที่มีผู้หนึ่งที่สามารถไว้วางใจได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง โดยปราศจากข้อแม้ นะผู้นี้คือไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนั่นคือพระเจ้าของเรานั่นเองพระเจ้าคือผู้ที่ท่านสามารถไว้วางใจได้ ท่านสามารถเปิดเผยความในใจในทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ได้ พระองค์รับฟังเราทุกเรื่องนะครับเชื่อมั่นว่าผู้ที่ท่านวางใจนั้นจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน และไม่ทอดทิ้งท่านด้วยนะครับเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าจะไม่ลืมท่านหรือทอดทิ้งท่านหรือทำให้ท่านผิดหวังเลย พระองค์พร้อมที่จะฟังปัญหาของเราเมื่อเราทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า หลายๆคนในที่นี้ อาจจะลืมไป คิดว่าตัวเองมีกำลัง คิดว่าตัวเอง เก่ง คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพระเจ้า ตัวเราเก่งจริงแต่ถ้าเราไม่มี ผู้ที่ยิ่งใหญ่ กว่าตัวเราผู้ที่สร้าง จักรวาลผู้ที่สร้างทุกสิ่งในแผ่นดินโลก เราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในแผ่นดินนี้ได้เช่นกัน ถึงแม้จะอยู่ได้ก็อยู่อย่างไม่มีความสุข อยู่อย่าง เซไปเซมา แต่เราเป็นคริสเตียนที่มีความเชื่อและวางใจในพระเจ้า วางใจในการอุปถัมภ์ของพระองค์วางใจว่าพระองค์นั้น จะทรงดูแลเราปกป้องเราคุ้มครองเราในวันที่เรา มีปัญหาในวันที่เรา ยากลำบากนะครับในสดุดีบทที่ห้าสิบข้อสิบห้าบอกว่าจงร้องทูลเราในวันทุกข์ยากลำบากเราจะช่วยกู้เจ้าและเจ้าจะถวาย พระสิริแต่แก่เราเห็นไหมครับ วันที่เราแย่ที่สุดแต่เรายังมีผู้หนึ่งที่ดูแลเราอยู่ เราอาจจะคิดว่ามนุษย์ช่วยเราได้แต่จริงๆแล้ว มนุษย์ ช่วยเราไม่ได้ครับ แต่พระเจ้าช่วยเราได้พระเจ้าจะเจิมผ่านผู้อุปถัมภ์เพื่อมาดูแลเรามาเลี้ยงดูเรา เห็นไหมครับเราไม่รู้หรอกว่าคนนั้นเป็นใครแต่เรารู้เพียงว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะทรงนำชีวิตของเรามาสู่พระพรนี้ แล้วเราก็จะได้รับพระพรมากมายที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องร้องทูลพระองค์ในทุกเรื่องในวันที่เรายากลำบาก เราจะต้องช่วยพระเจ้าจะช่วยกู้เราได้ และ เราจะถวายพระสิริแก่พระเจ้านั่นคือเรามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าแล้วเราเชื่อว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ในสดุดีบทที่ห้าสิบเก้าข้อสามและสี่บอกว่าเมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะของพระองค์ในพระเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัวเนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ พี่น้องครับ เมื่อเราวางใจในพระเจ้า เราจึงไม่มีความกลัว เราจึงก้าวไปด้วยความมั่นใจ เราจึงทำทุกสิ่งด้วยความมั่นใจ เราจึงมอบทุกสิ่งให้พระเจ้าเพราะพระวจนะพระเจ้านั้นบอกว่าชีวิตของการเป็นคริสเตียน จะได้รับการดูแลได้รับการเลี้ยงดูนะเหมือนอย่างที่เมื่อกี้มีเพลงหนึ่งเนี่ยนะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเลี้ยงดูเรา พระองค์จึงไม่ต้องการให้เรามีความกลัวเพื่อที่เราจะได้เดินกับพระเจ้าอย่าง ผู้ที่ได้รับพระพรไม่ใช่ผู้ที่มีความทุกข์เพราะฉะนั้นการที่เรามีความทุกข์ไม่ได้มาจากพระเจ้าชีวิตเราต้องมาจากความสันติสุขเท่านั้น ในสุรีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่างและเป็นความรอดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า เห็นไหมครับ หลายๆครั้งเรากลัวตัวเอง กลัวคนนู้นคนนี้ กลัวว่าชีวิตเราจะเดินต่อไปอย่างไรได้ แต่ให้เชื่อเลยว่าชีวิตคริสเตียนเราเดินกับพระเจ้าทุกก้าว เราจะมีก้าวแห่งชัยชนะ และพระองค์จะไม่ให้เราสะดุดล้มเลย หลายๆคนเคยสะดุดล้มแล้วก็โทษพระเจ้าแต่จริงๆแล้วพระเจ้าไม่เคยให้เราล้ม แต่พระเจ้าปกครองเราอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าดูแลเราอยู่ตลอดเวลาเพียงเรามีความเชื่อหรือเปล่า เพราะนั้นเราจึงไม่ได้ขอจากมนุษย์แต่เราเชื่อว่าเราอธิษฐานเราวิงวอนร้องขอแล้วอัศจรรย์จะเกิดขึ้นผ่านพระวจนะพระเจ้ามาถึงชีวิตของเราการเป็นคริสเตียนเราจึงไม่ได้ร้องขอจากมนุษย์แต่เราร้องขอจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นคือทูลต่อพระองค์และพระองค์ก็จะให้ความสว่างกับเราให้ความรอดกับเรา แล้วเราก็ไม่ต้องต้องกลัวผู้ใดเลยเพราะพระเจ้านั้นทรงนำชีวิตเรานั่นเองในสดุดีบทที่เก้าข้อเก้าถึงสิบบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนที่ถูกกดขี่ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งในเวลายากลำบากบรรดาผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งบรรดาผู้เสาะแสวงหาพระองค์ พี่น้องครับ เรามาทุกอาทิตย์ เรามาหาพระเจ้าเรามาสาะแสวงหาพระองค์เรามาคุยกับพระองค์เรามา นมัสการพระเจ้าเรามารับใช้พระเจ้าเรามาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้คริสตจักรจึงเป็น ที่ชุมนุมของผู้เชื่อ พวกเราจึงเป็นผู้เชื่อที่มีความเชื่อเดียวกันเมื่อเราอธิษฐานร่วมกันอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในพระนามพระเยซู เพราะนั้นไม่แปลกเลยว่าทำไมทีมนมัสการเวลาร้องแล้วเราถึงถึงสวรรค์เลย หรือเราเรียกว่าถึงฝั่งเลยนะครับเพราะการร้องเพลงที่เป็นน้ำหนึ่งเดียวกันจะเกิดผลที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้นั่นคือการสัมผัสของพระเจ้า ไม่มีใครเก่งสุดไม่มีใครแย่สุดแต่เมื่อพระเจ้าเจิมแล้วอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในพระนามขององค์พระเยซู ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทีมนมัสการที่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น แล้วก็มีมีการนมัสการมากขึ้นนะครับ พระเจ้านั้นต้องการให้เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้า และการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสิ้นสุดกำลังความคิดจะนำไปสู่พระพรมากมาย แล้วเราจะเห็นอัศจรรย์มากมายเมื่อเรามีสมาธิที่จะอยู่กับพระเจ้าสอดแสวงหาพระเจ้านะพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราแน่นอนเพียงแค่เราคิดเราก็ได้เห็นอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า ในเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อเจ็ดถึงแปดบอกว่าคนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพรเห็นไหมครับ คือผู้ที่วางใจ ของเขาอยู่ในพระเจ้า เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำเมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัวเพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอและไม่ กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้งเพราะมันไม่หยดที่จะออกผล เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราอยู่เรามีพระองค์อยู่เคียงข้างเป็นเหมือนรากเลยถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่มีอะไรเลยแห้งแล้งมันก็จะต้องเหี่ยวแห้งไปแต่นี่พระองค์ให้เรา ใช้รากไปเพื่อไปดูดน้ำที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูเรา เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจึงได้รับแต่พระพร หรือเรียกว่าพระพรซ้อนพระพร เราจึงไม่มีเหี่ยวเฉา เห็นไหมเราเป็นใบไม้แต่เราจะไม่มีเหี่ยวเฉาหรือบางทีใบนั้นร่วงไปใบใหม่ก็ขึ้นมาเขียวขจี แล้วก็ออกดอกออกผลมากมายเพราะฉะนั้นคริสเตียนเราจึงไม่ได้กังวลว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นแต่รู้เพียงว่าพระองค์ไม่เคยทำให้เราสิ้นหวัง พระองค์ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง และเมื่อถึงเวลานั้น พระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของการเป็นคริสเตียนเพราะนั้นเราจึงได้รับพระพร อยู่ตลอดเวลานั่นคือ ชีวิตเราเป็นเหมือน ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ริมน้ำ นะครับพระพรก็คือรากนั่นเอง นะรากก็ไปดูดเอาน้ำขึ้นมาเลี้ยงดูใบเขียวขจีนะถึงแม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่แห้งแล้งวันที่ยากลำบากไงแต่เราก็จะไม่มีคำว่าอด อย่างที่สุด พระองค์ก็จะให้เรามีกินมีใช้และไม่ลำบากนะครับเพียงเรามีความเชื่ออธิษฐานครับ ต้องอธิษฐาน อธิษฐานอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวพระพรจะตามมาอธิษฐานแล้วก็ต้องทำให้ใจสงบด้วย สงบที่ใจ และสงบที่ปาก สงบที่กายเห็นไหมครับ ใจต้องบริสุทธิ์ และพูดออกมาแต่สิ่งดีๆ ไม่ว่าร้ายคนนั้นคนนี้ การเป็นคริสเตียนว่าร้ายใครไม่ได้นะครับ ใจบริสุทธิ์ใจก็ว่าใครไม่ได้ เพราะคำพูดจะออกมาจากใจ เมื่อใจบริสุทธิ์คำพูดก็บริสุทธิ์ แล้วกายก็บริสุทธิ์ เมื่อสามสิ่งนี้บริสุทธิ์เราก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ ออกดอกออกผลตลอดเวลา ชีวิตคริสเตียนเราจึงไม่ได้มีความกลัวเพราะเราจะเขียวขจีอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ในสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อห้าบอกว่าจงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จเห็นไหมครับ บางครั้งเราทำเองไม่สำเร็จหรอกแต่ถ้าเราวางใจในพระเจ้าเรามอบให้กับพระเจ้า แล้วเราก็จะสำเร็จโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระวจนะพระเจ้าเขียนไว้ชัดเจนจงมอบทางของเจ้าไว้กับพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จไม่ใช่เราทำสำเร็จนะพระเจ้าทำให้สำเร็จเพราะฉะนั้นทำอะไรแล้วแต่ต้องอธิษฐาน อธิษฐานแล้วต้องเป็นคริสเตียนที่ แท้ด้วยนะไม่ใช่คริสเตียน นะเวลา มาก็ดีเวลาพอออกไปปุ๊บก็ว่าร้ายเขา นะนินทาอันนี้ก็ไม่ได้ ว่าร้ายเขาก็ไม่ได้มองทุกอย่างดีหมดเลย ไม่ว่าเขาจะมายังไงดีหมด นะไปต่อว่าเขาก็ไม่ได้เพราะคริสเตียนเราต้องนิ่งสงบและมีจิตใจบริสุทธิ์พระเจ้าเห็นนะครับ ถ้าเราไม่บริสุทธิ์พระเจ้าก็ยากที่จะให้เราได้ ต่อให้เรา รักพระองค์แต่จิตใจเรากลับทำตรงข้ามกับพระวจนะพระเจ้าก็ยากที่เราจะเดินได้เหมือนกันพระพรก็ไม่มา ปัญหาก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่เราก็ไม่ถึงกับล้มนะแต่พระเจ้าก็ไม่สามารถจะเทพรให้ได้เพราะเราเทพรไปเราก็จะคิดว่าเออด่าคนนั้นด่าคนนี้เราได้พร เพราะนั้นไม่ได้หรือจะทำให้คนทะเลาะกันก็ไม่ได้ ไปพูดกับคนนี้อย่างพูดกับคนนั้นอย่าง พูดกับคนนี้กอไก่ไปพูดกับคนนั้นหอนกคู่แล้วก็ให้หอนกคู่กับกอไก่มาทะเลาะกันตรงที่ คอควายสุดท้ายแล้วมันก็เลยพังพินาศหมดเลย สิ่งนี้พระเจ้าไม่ต้องการพระเจ้าต้องการให้เรารักซึ่งกันและกันชัดเจนมากเลยรักซึ่งกันและกัน เราต้องปฏิบัติให้ได้แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้ เราก็ต้องบอกกับพระเจ้าเองนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น พระพรเคยมาแล้วทำไมพระพรออกไป เราก็ต้องดูดูพิจารณาตัวเราเองด้วยเพราะนั้นเราก็ต้องเป็นคนที่ใจปากกายต้องตรงกันนะครับใจต้องบริสุทธิ์ คำพูดต้องดีออกมาจากใจ ร่างกายต้องดีไม่ใช่บอกว่าโอ้ยรถสวยมากเลยแต่ค้อน อันนี้กายไม่บริสุทธิ์เห็นไหมครับเพราะการที่เราเดินกับพระเจ้าเราต้องบริสุทธิ์ทุกอย่างถ้าเราบริสุทธิ์จิตใจเราก็บริสุทธิ์พระพรก็มาอย่างมากมายไม่ว่าเราจะทำอะไร สำเร็จทั้งสิ้น สำเร็จทั้งสิ้นนี่ฮะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราจริงๆและปกป้องเราคุ้มครองเราดูแลเราเหมือนเราเป็น บุตรของพระองค์ที่พระองค์ปกป้องไม่ให้ยุงกัดเลย เห็นไหมครับ สมัยก่อน เราคงคงได้ยินคนที่รักลูกตัวเองแมลงวันไม่ให้ไต่ยุงไม่ให้กัดไรไม่ให้ตอมอ่าอะไรเนี่ยนะไม่รู้พูดถูกเปล่าแต่มันก็คืออันเดียวกันเห็นไหมฮะ เหมือนกันนะพระเจ้าก็จะไม่ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้เลยแต่สำคัญเราต้องมั่นใจว่าเราบริสุทธิ์กับพระเจ้าหรือเปล่าถ้าเราไม่บริสุทธิ์กับพระเจ้าชีวิตเราก็ยากจะเดินกับพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นการที่เราเดินกับพระเจ้าเราจึงต้องได้รับการปกป้อง แสวงหาพระองค์เป็นสิ่งดี แต่แสวงหาพระองค์แต่ทำตรงตรงตรงข้ามกับพระองค์ ตรงข้ามกับพระวจนะพระองค์ก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะครับ ใจ บริสุทธิ์ คำพูดบริสุทธิ์ อาการที่เราแสดงออกไปบริสุทธิ์ สามสิ่งนี้ถ้าบริสุทธิ์ พระเจ้าก็เห็น จิตใจเราที่รักพระองค์ และปฏิบัติตามพระวจนะพระเจ้า ชีวิตเราก็บริสุทธิ์พระพรก็มาถึงเราอย่างมากมาย และมาอย่างต่อเนื่องจนถึง พระพรล้น นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าเราต้องถูกต้อง ถ้าเราถูกต้องกับพระเจ้าพระเจ้าก็ถูกต้องกับเราแต่ถ้าเรายัง ไม่ถูกต้องกับพระเจ้าเราก็ต้องทำตัวเราให้ถูกต้องเพื่อที่พระพรจะได้มาถึงชีวิตเราเราจึงวางใจในการอุปถัมภ์ของพระเจ้า คำว่าอุปถัมภ์หมายถึงว่าพระเจ้าจะดูแลเราปกป้องเราและอุปถัมภ์เราในวันที่เราลำบาก และพระองค์ทำอย่างไรพระองค์เป็นพระวิญญาณไม่สามารถทำเองได้แต่พระองค์จะสัมผัส ผู้อุปถัมภ์ที่จะมาดูแลเรา นะบางทีอาจจะมีเศรษฐีใหญ่อยากจะทำธุรกิจ ก็เชิญเราไปทำ บางที อาจจะมี พระพรใหญ่ นะครับเศรษฐีใหญ่เหมือนกัน มีที่ดินเยอะแยะเลยไม่มีลูกแต่เรามีจิตใจที่ดีกับเขาตลอดเวลาพระเจ้าก็อาจจะสัมผัสเศรษฐีนีนั้นให้ที่ดินเรา หนึ่งพันไร่อย่างนี้เป็นต้น นะครับเป็นไปได้หมดถ้าพระเจ้าอุปถัมภ์แต่ใจเราต้องบริสุทธิ์ ใจเราบริสุทธิ์ไหมวาจาเราบริสุทธิ์ไหม กายเราบริสุทธิ์ไหมไม่ใช่ ปากบอกว่าโอ้ยดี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 แต่หัวใจ มีแต่อิจฉาริษยา ใจบริสุทธิ์โอ้ยดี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 ปากก็บอกว่าดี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 แต่ อาการที่แสดงออกไปไม่ได้บอกว่าดี สิ่งเหล่านี้ก็ยากมากเลยที่จะเป็นบุตรของพระเจ้าที่รับพระพรเต็มๆได้ พระพรอัศจรรย์นะครับเพราะฉะนั้นคนที่วางใจในการอุปถัมภ์ของพระเจ้าพระเจ้าจะเทพรมาอวยพรมานำพระพรมานำชีวิตเราไปสู่พระพรมากมายสำคัญว่าเราต้องรักซึ่งกันและกันเราต้องรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจนั่นเอง ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบห้าก็เก้าถึงสิบเอ็ดเขียนไว้นะครับอิสราเอลเอ๋ยเห็นไหมครับพระเจ้าบอกอิสราเอลตอนนี้อิสราเอลนี่หมายลำบากมากเลยตอนนี้ อพยพเนี่ยนะ พระองค์บอกว่าจงวางใจในพระเจ้าเถิดพระองค์จะทรงเป็นความอุปถัมภ์ และเป็นโล่ของเขาทั้งหลายเห็นไหมครับ สงครามมาถึงแล้ว นักรบของอีกฝั่งของอียิปต์มาถึงแล้วแต่พระอิสราเอลกลัวแต่พระเจ้าบอกว่าจงวางใจในการอุปถัมภ์พระองค์จะปกป้องเราเองเห็นไหมครับพงศ์พันธุ์อาโรนเอ๋ยจงวางใจในพระเจ้าเถิดพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ เพราะนั้นพระเจ้าเท่านั้นแหละที่จะทำอัศจรรย์นะครับ และเป็นโล่ของเขาทั้งหลายท่านผู้เกรงกลัวพระเจ้าเอ๋ยจงวางใจในพระเจ้าเถิดพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นโล่ของเขาทั้งหลายอย่างนี้ครับชัดมากเลยในพระวจนะเนี่ยเขียนมาชัดเลย เพราะนั้นไม่แปลกเลยนะที่นะถ้าเราอ่านในอพยพนะครับที่จะไป ฟาโรห์ตาม ตามฆ่านะอิสราเอลที่หนีออกไป เห็นไหมครับแต่สุดท้ายไปถึงทะเลแดง ไม่มีทางนู้นอ่ะฝั่งซ้ายก็เป็นภูเขาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทะเลทรายด้านหน้าก็มีข้าศึกประชันชิด ไม่รู้จะทำยังไง นะครับสุดท้าย อธิษฐาน มอบให้กับพระเจ้าทะเลแดงก็เปิด โมเสสอธิษฐาน ด้วยความเชื่อสุดใจพระเจ้าพระองค์อยู่ที่ไหนพระองค์เจ้าข้าเห็นไหม จะหนีไปทางซ้ายก็เป็นภูเขาต้องปีนขึ้นไปก็ต้องตกลงมาตายแน่นอนจะไปทางขวาก็เจอทะเลทรายแห้งแล้ง ไปข้างหน้าก็ไม่ได้เพราะ ข้าศึก ตามจับมาถึง สุดขอบแล้วสุดท้ายพระองค์ก็แหวกทะเล ด้วยความเชื่อของอิสราเอล แล้วก็ข้ามทะเลแดงไปได้ แล้วก็ไปสู่แผ่นดินคานาอัน นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าเราเชื่อในการอุปถัมภ์ของพระเจ้าชีวิตของเราก็จะได้รับพระพรอย่างมากมายได้รับการทรงนำจากพระเจ้ามากมาย เพราะพระเจ้าทรงนำชีวิตเรานั่นเอง พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ พระองค์ทรงเป็นผู้นำชีวิตเรา พระองค์ทรงเป็นผู้ให้ชีวิตเรา เมื่อเราตัดสินใจเข้ามาหาพระเจ้า เราสุดใจกับพระเจ้า คนอื่นจะยังไงไม่รู้ คนในบ้านจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ให้รู้ว่าเราสุดใจ เราก็ได้รับพระพรมากมายที่มาจากพระเจ้าและพระองค์จะอุปถัมภ์เราอย่างเต็มล้น ขอให้เชื่อ และวางใจในพระเจ้าเท่านั้น แล้วเราจะได้รับพระพรอย่างมากมายอย่างเต็มบริบูรณ์อย่างสมบูรณ์และไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยเมื่อวันที่เรายากลำบากที่สุดพระองค์จะทรงทำการอัศจรรย์ผ่านชีวิตเราแต่ต้องพิจารณาตัวเองด้วยว่า เรา ทำสิ่งที่ถูกต้องตามพระวจนะพระเจ้าหรือไม่ หรือจะทำให้คนกอไก่ กับกอไก่ ทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นเราต้องให้กอไก่กอไก่รักกัน เห็นไหมครับไม่ใช่บอกกอไก่อย่างนี้ไปบอกของนกคู่อย่างนั้นไปบอกอีกคนหนึ่งขอหีบแบบนี้แล้วสุดท้ายให้มอม้ากับยอยักษ์สู้รบกัน อย่างนี้ก็ไม่ได้ เราต้องให้ทุกอย่าง รักกันเหมือนที่เราเคยท่องอัธยานกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในล้าวขอขวดของเราคอควายไถนาคอคนคือ อ่ามาคอคนอะไรก็ว่าไป เห็นไหมเราเราสามารถท่องได้เลยนะสมัยก่อนเราท่องแบบเนี้ยเพราะนั้นเราต้องให้ให้ราบรื่นแบบเนี้ยนะครับไม่ใช่ไปขัดแย้งทำให้เกิดคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเกิดความทะเลาะวิวาทกันนะได้อะไรมาพระองค์เทพรให้เราแน่นอนถ้าเราเชื่อและวางใจและมอบทุกสิ่งให้พระเจ้าพระองค์จะเจิมผู้อุปถัมภ์ให้เรา นะครับผู้อุปถัมภ์เราเราจึงไม่ได้ร้องขอจากใคร นะเราจึงไม่ได้ไปวิงวอนขอจากมนุษย์นะครับแต่พระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมถึงแม้เราอาจจะเป็นหนี้ธนาคาร นะถึงถึงถึงอาทิตย์หนึ่งถึงเดือนหนึ่งธนาคารก็ทวง ก็เป็นเรื่องปกติเพราะเรายืมเขามาเราก็ต้องคืนเขาเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นพระพรที่เขาให้ เราก็ได้รับพระพรเต็มล้น เราก็ได้รับมาเพราะนั้นยืมแบบให้มันต่างกัน ให้ก็ให้ด้วยใจเมตตาให้ด้วยให้ด้วยใจกว้างขวาง นะไม่นั้นเราก็ไปยืมธนาคารหมดเลยนะ หรือเราไปขอธนาคารธนาคารเขาต้องทำธุรกิจของเขานะถ้าเขาไม่ไม่ทำอย่างนี้เขาก็อยู่ไม่ได้เพราะนั้นมันต้องเป็นพระพรซ้อนพระพรนะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่คิดโกงใครในขณะที่เราก็ต้องกล้าที่จะก้าวออกไปเพื่อทำธุรกิจทำการค้าผมขอบคุณพระเจ้านะที่เตียนหลายๆคนก้าวออกมา ด้วยความเชื่อแล้วก็สำเร็จโดยความเชื่อ นะตลาดที่ผมทำหลายหลายที่นะมีคริสเตียน จากที่ไม่มีอะไรเลยวันนี้พระเจ้าก็อวยพรเขาจากธุรกิจเล็กๆแค่ส้มตำทำให้เขาสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ในวันนี้ เห็นไหมผมยกตัวอย่างถ้าเขามองว่างานเล็กๆเขาไม่ทำเขาเคยเป็นระดับโอ้ manager ใหญ่โต สุดท้ายเขาก็ไม่ได้พักผ่อนเห็นไหมครับพระเจ้าดูแลเราปกป้องเราอุปถัมภ์เรานับหนึ่งครับแล้วเดินหน้า นะครับนับหนึ่งแล้วเดินก้าวที่หนึ่งเราไม่แก่นะครับเพราะเรามีกำลังอยู่ตลอดเวลาเราต้องนับหนึ่งแล้วเดินเข้าไป นะผมอธิษฐานตลอดเลยนะตั้งแต่เมื่อวานอธิษฐานอธิษฐานตลอดมีความสุขตลอดเจอพี่น้องอธิษฐานเจอใครอธิษฐาน นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้อง มีจิตใจที่ดีตลอดเวลาจึงอยากจะบอกพี่น้องว่า ถ้าท่านรักพระเจ้า ใจท่านต้องบริสุทธิ์ ปากท่านก็ต้องพูดแต่สิ่งที่ดี ตรงกับใจ อาการที่ท่านแสดงออกมาก็ต้อง ออกมาอย่าง สวยงาม ที่ตรงกับใจและปากของท่านนั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ อยู่ในชีวิตของเรา แล้วเราจะได้รับการอุปถัมภ์จากพระเจ้า แล้วพระเจ้า จะอวยพรเราในทุกสิ่งที่พระองค์จัดเตรียมเพื่อเราขอพระเจ้าที่อวยพรทุกคนในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ อาเมนพระเจ้าอวยพร